เราจะพูดมากอยู่ทำไมช่องผมไม่เคยพูดมากอยู่แล้วนะฮะดู KRM จะบอกว่าช่องผมไม่เคยพูดมากก็ไม่ได้ผมพูดมากตลอดเอาเป็นว่าสุ่มเลยละกันนะครับจาก20 CP ตู้นี้นะครับบอกไว้เลยว่าประมาณ 1,800 CP นะครับถ้าเหมานะถ้าเหมาไปเรื่อยๆครับ 1,800 CP นะครับตู้นี้ไม่แพงฮะแต่ว่าผมไม่รีรอดูฮะกดอย่างรวดเร็วไม่ดูอะไรทั้งนั้น ทุกคนที่ดูผมมาน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า FDROF เนี่ย เหมาหรือไม่เหมานะไม่งั้นฉายาเหมาเจ๋อตุงจะมาได้ยังไง เป็นฉายาที่ผมตั้งให้ตัวเอง ไปฮะ 2,400 เฮ้ย ไม่เหมาว่ะแล้วผมไม่เอาด้วยตัวละครนะบอกเลยเอ้ย หุยดีใจอะไม่เหมา กูถามจริงอะ แต่ก็เกือบเหมาอยู่ดีนะแต่ตัวละครผมไม่เอาแล้วกันนะถ้าเป็นตัวอื่นมันจะคงจะดีแต่ว่าตัวนี้ผม ขอบายแล้วกัน ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่ LINE แอด Golden เติมเกมมีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ ขออนุญาตไม่เล่น hardpoint ฮะเพราะว่าตึงไม่ไหวเจอแต่นักแข่งสู้ไม่ได้เลยลูกซองขอมาเป็นวางบอมแทนละกันน่าจะง่ายขึ้น เฮ้ยพวกมันไม่บุกออกมาเลยนะพวกนายเป็นฝั่งวางนะ พวกนายจะอยู่ในบ้านไม่ได้ขวาครับโบะเข้าให้ที่หัวมีตัวหนึ่งซ้ายมือ โบะว้ายซองบูด อย่าเพิ่งบูดใส่พี่ซิ ตัวหลังมา โอเค เองเจอข้ามหากาบโบะโอ้ยโบะโอ้ยนี่อะอย่ายงชุน <laughs> มันเอามีดมาลำผมอ่ะ โอ้ยอ้าวเรียบร้อยอยู่เบสครับ นั่นไงเจอแล้ว โอ้อยู่นั่นน่ะเห็นปะผมยิงไม่ได้เพื่อนโอ้สวย โอ้โหเปิดเกมมาอย่างดีฮะโบะไป3ตัว ไปครับตอนนี้นำมาแล้ว 1-0 นะขอให้เป็นเกมที่ดี เพื่อนเอ้ยมันอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมขอได้ไหมเนี่ยมันเหลือตัวสุดท้ายแล้ว กูไม่ได้เล่นตานี้ไม่ได้เล่นจบเลย โอ้เขาแชร์ปืนด้วยเขาใจดีโอ้โหแชร์ไม่หยุด โอเคเฮ้ยมาแล้วครับ ผมได้ยิน 1 2 โบะเอ้ย วิ่งมาทำไมน่ะเปิดเสียงอ่ะ นายงงอะไรหรือเปล่า โอเค ผมเป็นลูกซองที่ไม่วิ่งนะเพราะผมไม่ใช่เซียนลูกซองผมจะค่อยๆย่อง ตืดึมตืดึม อยู่ไหนเอ่ย เนี่ยเช็คเธอไหมเช็คเธอไหม เฮ้ยเขาไปไหนกันหมดวะ เขาบุกเหรอเขาไม่ได้ camp base เหรอ ผมนึกว่าเขา camp base นะ เฮ้ย ไม่มีอ่ะ บุกเหรอแต่ว่าระเบิดเขาตกนี่นะครับผมขออนุญาตไม่วิ่งล่าแล้วกันเนาะ เพราะวิ่งล่าไปก็เท่านั้นครับ เฮ้ เฮ้ยอ้าวกำลังจะโบะเลยแม่งเอ้ยเพื่อน ตอนนี้เหลือ3-1ครับ เขาอยู่ไหนวะระเบิดมันตกนี่นะ อ้าวเรียบร้อยโอเคอยู่ฝั่งนู้นครับผมลองวิ่ง แต่ว่าไม่อยากล่ามากอะผมไม่ชำนาญลูกซองอะ แล้วก็ไม่ไว้ใจเพื่อนด้วยถ้า1-1อะ ขออนุญาตแบบเล่น safe ๆแล้วกันเนาะ โอเคเฝ้าระเบิดครับทางที่ดี เตรียมโบะฮะ ผมมี sense ว่ะผมว่าเขาน่าจะมาขวานะแต่ว่า เฮ้ยโบะโบะเอ้ยไม่โดนโอ้โหเรียบร้อยไงเจอโบะเข้าไปเลย เกือบแล้วไงแต๋วแตกเลยกู นำมาที่ 3-0 นะฮะโอ้โหถือว่าเป็นเกมที่ดีนะแบบนี้อ่ะ เฮ้ จะมีคนวิ่งเร็วหรือเปล่าไม่มีเนาะ เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหแม่งเอ้ยกระสุนเธอไหม2นัด 3-1 ฮะ เราโดนตามมาแล้ว3-1แต่ว่าอย่าไปหยองครับ ผมวิ่งเร็วเลยแล้วผมมาโบะเข้าให้ โบะเข้าให้ไอ้น้องอย่ามา โอเคมีอยู่ไหม เตรียมครับ เรารอเลย หุย อุ้ยเดี๋ยวเธอไหมมึงเลิกเล่นปืนนี้ดิ ไอ้ปืนเธอไหมเนี่ย โอเค ตัวระเบิดตกนี่ครับ แต่เขาเป็นสไนนะผมไม่กล้าแหลมเข้าไป คือผมวิ่งไปแล้วก็กลัวเปิดเสียงอ่ะผมเลยไม่กล้าวิ่งเท่าไหร่นะครับ ผมกลัวเขาเล่นสไนดักไกลอะไรอย่างเงี้ยวิ่งไปเราก็ไปตายเปล่าๆเพื่อนวางไปแต่ผมแคมป์ให้อุ้ย ใจเย็นๆใจเย็นเงียบๆก่อนเงียบๆก่อน ผมว่ามันอยู่แถวนี้แหละเชื่อผมดิ ฮัลโหล นี่ไงข้างหน้า โบะเอ้ยโบะนี่ล่ะโบะเข้าไปดิ เหลือ 1-1 ครับ ชิปแล้วไงเพื่อนทิ้งกู ไม่เป็นไร เราเป็นลูกซองสายซุ่มอยู่แล้วเราไม่ใช่ลูกซองสายบู๊อย่าไปกลัว หลังหรือเปล่า แล้วล่าสุดเพื่อนตายตรงไหนก็ไม่รู้ โบะเข้าให้ <laughs> เจอโบ สวยๆฮะสวยๆมันยิงว่ะโบเนี่ยโอ้โห ดักเลย เฮ้ยมีตัว เขาวิ่งมาชิดขออนุญาตฉีดยาอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยโบ โบเขาให้แอบทำไมคะ แอบทำไมคะ โอเค กูไปแหละเหลือ3-4เฮ้ยข้างบนสวยเพื่อนขอบคุณครับ ฮันเนบเฮ้ย โอเคเล่นก่อนเล่นก่อน เล็งรอเลยมาดิ ผมพร้อมอุ้ยโอ้โหแล้วเขารู้ได้ไงอะผมจะมา สวยฮะ4-2เลข4อาถรรพ์ คือเพื่อนแชร์ปืนไม่หยุดอะได้เอาไปซะ อยากแอคใช่ไหมเอาไปแอคซะนี่ ปกติผมไม่ทำนะขอแอคหน่อยเหอะแม่งแอคไม่หยุดเลย อ่ะเอาไป <laughs> เปลี่ยนกลับก่อนโอ้โห ผมทนดูมาหลายตาแล้วเขาแอคแชร์ปืนไม่หยุดเลย โอ้โหขอแอคคืนมั่งนะครับ นานๆทีผมทำน่ะ โอเค อุ้ย นี่อะกูไม่น่าแอคเลยเวรกรรมแท้ๆ เอาแล้วไง มันมาแล้วไงสกอร์แบบนี้ มาดิผมได้ยินนะขวามือ โบ อีกตัวหนึ่งโบโอ้โห เอา แล้วเพื่อนเราทำอะไรอ่ะ จบไปครับผม5-3เป็นไง KRM โบ เดอะแบกครับผมดู เป็นปืนลูกซองสายแคมป์โอ้โห
1 hour later.
มาครับตาที่2 Standoff ครับผมกับวางบอมเหมือนเดิมฮะเพราะว่าถ้าเอาไปเล่นใน Hard Point เนี่ย ตัวพลุนแน่นอนผมอะ รอเลย เอ้ยโบะเขาให้ โบะอีกเม็ด โอเค อ๋อฮะไม่มีแถวนี้นะ ซุบซุบเพื่อนยิงอะไรอะ ออกมาดิออกมา What ผมโดนมีดลำใส่ว่ะ มาเลยฮะลูกซองสายซุ่มครับ บุกมาแล้วก็มาซุ่มฮะ โบะไง อย่านะครับลูกซองสายซุ่มผมอะ ซุ่มครึ่งแมปซ้ายมือมีตัวครับ1 2โบะ <laughs> โบะอย่างเดียวฮะ นี่ไงนี่ไงสายย่องโบะเข้าให้ เปลี่ยนกระสุนฮะโอ้โหเป็นไงสายซุ่มผมได้ผลนะคือค่อยๆซุ่มมาเรื่อยๆครับค่อยๆไหล ไม่ต้องรีบวิ่งนะฮะถือว่าได้ผลอยู่นะสเต็ปนี้ โอเคคนสุดท้ายครับ1-5ไม่น่าแพ้โอเค สวยฮะ มา 2-0 แล้ว วิ่งโอ้เดี๋ยวชีฟแล้วไง1 2โบว่าแล้วเพราะว่ามันโดนสตันยังไงก็ต้องมา แต่มันมาเจอลูกซองไงระยะงี้ เหลือ2คนเองอ่ะเพื่อนเราก็โหดเกิน เฮ้ยโอ้โหนั่นไง มันอยู่ข้างบนบ้าน2ชั้นแต่ผมว่า ผมยิงไม่ถึงอ่ะ โอเคเพื่อนล่าอยู่นะครับ สวยเอ้าแล้วมาเอ้า เอ้า3-0ครับ รอเลย ข้างบน โบะไปดิโอ้โหน้อง โอเคเหลือคนสุดท้ายอะไรวะทำไมเพื่อนเราเก่งอ่ะ แต่ก็ดีแล้วแหละเพื่อนเก่ง นะครับดีกว่าแพ้เนาะ ให้เพื่อนได้ยิงเถอะดีกว่าเพื่อนไปตายจริงไหม แต่ว่าระเบิดเขาไม่ได้เก็บนะครับ โอ้ฝั่งนู้นไม่เก็บระเบิดกันเลยเนาะ โอเคโหเพื่อนคนนี้เก่งมาก MG นะครับโอเค4-0นะครับ เลข4ที่น่ากลัวกลับมาอีกแล้ว ปาไปเลย เฮ้ยมีตัวเร็วซ้ายมือ เตรียมโบก1 2โบก <laughs> โบกอุ้ยไม่แตกอะไรอะซองบูดโบกเข้าไปดิ เหลือ3คนครับโอเคแถวนี้แถวนี้ หรือเอ้ยข้างหลังเพื่อนหลัง โอ้เพื่อนรีบโบกอุ้ยไม่โดนสวย ผมเกือบแตกนะเมื่อกี้ อุ้ยข้างบนครับสไน โบกไม่ถึง เหลือ2ต้นโอเคโอ้ยเพื่อนคนนี้เล่นเก่งมากเลยครับ โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยอูตานี้ถือว่าสกอร์ perfect นะครับ perfect score มากนะฮะ5-0ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับสไน KRM 262 สายโบะของผมนะฮะซึ่ง ก็เป็นสายปกติแหละแต่แค่ว่าผมไม่กล้าวิ่งเท่านั้นเองนะครับผมจะค่อนข้างจะเล่น safe หน่อยนะครับไม่วิ่งแบบฉีดยาวิ่งแล้วบุกขนาดนั้นเนาะผมก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้นก็อาจจะเล่น safe บ้างขัดใจสายซองขออภัยครับแต่ก็ นั่นแหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักนะ จุ๊บจุ๊บ